โบสถ์ไม้หลังนี้นะคะ เป็นโบสถ์เก่า อยู่ในเมืองเก่า ที่เขาจะย้ายไปในเมืองใหม่ เขาจะย้ายเมื่อวันอีกประมาณ 4 วันเขาจะย้ายค่ะ โดยใช้เครื่องสี่เครื่อง ดูสิว่า คนมาถ่ายรูปเยอะมาก อันนี้เป็นโบสถ์ไม้นะคะ หลังเบ้อเร่อ จะทำการเคลื่อนย้าย ดูค่ะ เขาเตรียมพร้อมอีก 4 วันเขาจะทำการย้าย โบสถ์หลังนี้หนักประมาณ 1,000 กว่าตันนะคะ นี่เป็นเมืองเก่าเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนเก่า นี่ก็จะถูกรื้อไปแล้วค่ะ ภาพค่ะ ภาพกว้างคนมาถ่ายเยอะมากเลย ดูค่ะ ฝั่งโน้นเป็นเมืองแร่ คนมาจอดถ่ายภาพเยอะมากเลย ใครๆเขาก็อยากเก็บภาพไว้ แต่วันที่เขาย้ายนั่นแหละ เขาจะย้ายไปครึ่งทาง แล้วเขาก็จะพัก แล้วก็จะเลี้ยงอาหารฟรี เราก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก การย้ายเมืองย้ายเป็นปีที่ 11 แล้วนะคะ ตอนเนี้ย เข้าปีที่ 11 ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย ย้ายไปประมาณจากที่นี่ไปที่ใหม่ประมาณ 5 กิโลนะคะ อันนี้เขาเขียนประวัติของโบสถ์ไม้นะคะ ตั้งแต่สร้าง จนถึงจะย้ายไปที่อื่น ก็ใจหายเนาะ เห็นถูกย้าย นี่ค่ะ ภาพสวยๆ อันนี้คือภาพจากถนน โบสถ์นี้ หนัก 1,000 กว่าตันนะคะ 1,200 ตัน วันที่ 19 สิงหา 2525 จะย้ายไปที่เมืองใหม่ เราจะเดินกลับบ้าน อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ เขาปรับถนนค่ะ ปรับถนนตลอดทาง อันนี้คือเมืองเก่าโดนรื้อนะคะ อันนี้ก็โดนรื้อใกล้เข้ามาทุกที ดูค่ะ เขาปรับถนน ดูซิว่าเขาจะย้ายหรือเขาจะรื้อเนี่ย ด้านหน้าก็เป็นเหมืองแร่ค่ะ เหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุด เขาจ่ายเงินเวนคืนเขาก็ยังคุ้มค่ะ เพราะอย่างน้อยก็ไม่ต้องสร้างเหมืองใหม่ ก็ใช้เครื่องเก่าเจาะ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 ไปเรื่อยๆ
Mycket värme, nu blir du varm på ner igen.
เวลาเขาระเบิดแร่จะประมาณ
Ja,
เที่ยงคืนครึ่งค่ะ
här känns det lite kyligt.
ถ้าใครยังไม่ได้หลับนี่ก็คือเตียงสะเทือนเลยค่ะ
Så är det. Ja.
เนี่ย
Jajamensan. Ja, ja.
เหมืองแร่ค่ะเหมืองแร่ สองหลังนี้เขาน่าจะย้ายนะ น่าจะย้าย คนมาดูเยอะแยะถ่ายรูปไว้ ดูค่ะเหมืองแร่เราเดินกลับบ้านค่ะ เราเดินออกกำลังกายเป็นวงกลม ตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่ามันมืดเร็วเหมือนกันนะ เดือนสิงหามันก็จะเริ่มมืดแล้วค่ะ ดูถนน นี่แหละโบสถ์เขาก็จะผ่านตรงนี้ 1,200 ตัน